กลับมากันต่อนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้ฟื้นฟูนะคะตัวนี้มีกลุ่มลูกค้าของเขาแล้วนะคะเป็นกลุ่มลูกค้าพรีเมียมนะคะซึ่งเขาทานกันแล้วก็บอกว่าดีสุขภาพดีขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณลึกถึงขั้นเซลล์เพราะว่ามีพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะใครที่ป่วยบ่อยนะคะลองทานตัวนี้เสริมเข้าไปดูนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยค่ะนะคะ 090-089-9996 ค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะป้าป๋าราอูลนะคะลั่นจะขยายโฟกัสฐานไปที่เซาท์แอฟริกาหรือแอฟริกาใช่ไหมลันเพราะนางงามแอฟริกามาไม่เยอะนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาตินอเมริกาแคริบเบียนเอเชียนะคะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากันเกือบครบนะคะ นอกจากนี้นะคะคุณป้าป๋าราอูลเป็นมหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าก็ได้เชิญนะคะมาการเร็ตนะคะมิสยูนิเวิร์สของเซาท์แอฟริกาคนแรกมาเป็นกรรมการคนที่5นะคะในการช่วยตัดสินนางงามจักรวาลแต่ป้าป๋าต้องระวังแอฟริกานะคะเพราะว่า เทมาตั้งแต่สมัยป้าพรแล้วนะคะ เทมาตั้งแต่ป้าพรแล้วก็หลอกว่าจะเป็นเจ้าภาพหลอกเหมือนผีนะคะต้องระวังนะคะหลอกเป็นผีเลยนะคะ ผีไหนก็ไม่น่ากลัวผีอาเซียนก็ไม่น่ากลัวผีลาตินก็ไม่น่ากลัวเท่าผีแอฟริกานะคะ หลอกมานะคะหลอกว่าให้มงชั้นสี่ให้มงชั้นสี่สุดท้ายมึงก็ไม่เป็นเจ้าภาพสักทีนะคะแล้วมึงก็อ้างโควิดนะคะป้าป่าต้องระวังนะคะ กรรมการคนที่7นะคะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะไมเคิลนะคะชื่อไมเคิลนะคะทีแรกกูนึกจากรูปกูนึกว่าไมเคิลแจ็คสันนะคะกูนึกไมเคิลแจ็คสันนะคะ เปิดตัวคณะกรรมการสำหรับดีไซเนอร์ไมเคิลนะคะได้รับการยกย่องจากนักออกแบบชุดนะคะ หรูสำหรับชุดสูทของฮอลลีวูดนะคะคุณผู้ชมค่ะไมเคิลไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะคะก็แต่งเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยนะคะก็เป็นคณะกรรมการที่มาจากหลากหลายสาขา หลากหลายอาชีพนึกถึงชุดนี้ก็นึกถึงไมเคิลแจ็คสันอัลบั้ม Black and White นะคะ กรรมการคนที่8นะคะเป็นนักธุรกิจชาวอิตาลีนะคะคุณผู้ชมค่ะคนนี้หล่อนะคะ คนนี้หล่อมากเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ จาลูก้านะคะ มหาเศรษฐีเพลย์บอย ตายแล้ว เป็นมหาเศรษฐีเพลย์บอยชาวอิตาลี เป็นหนุ่มใหญ่สุดเท่บนโลกโซเชียลมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า15 ล้านคนเขามักจะแชร์คลิปวิดีโอ ถ้าเต้นเท่ๆฮาๆเป็นกระแสเป็นไวรัลนะคะคุณผู้ชมขานะคะหล่อนะ อายุเยอะแต่ว่ายังหล่ออยู่นะ เป็นมหาเศรษฐีนะคะเป็นเพลย์บอยนะคะชาวอิตาลีนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะโอ้โหโอ้โหนะคะอ่ะนะคะอันนี้ก็ใครชอบสายฝอก็ดูได้นะคุณผู้ชมขานะคะ สำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์สตอนนี้ก็ร้อนแรง ร้อนแรงนะคะร้อนแรงแรงจริงๆนางงามก็เริ่มสวยขึ้นนะคะไอ้ที่หายไปก็เริ่มโผล่กันมาแล้วนะคะล่าสุดนะคะลานหนึ่งใช่ไหมคุณแม่อ้อยใจก็มานะโดมินิกันนะคะแต่งตัวเหมือนอ้อยใจแดนอีสานนะคะมองไกลๆนึกว่าลาโทย่าแจ็คสันนะคะคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวรันดึงเอาไปด้วยนะ ภาพใน IG แม่นะ นะคะแต่งตัวเหมือนอ้อยใจแดนอีสานนะคะอัลบั้มผัวฉันหายนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บมีผู้ข้าวเคอร์ซิตินนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นั่นเองคุณผู้ชมขานะคะพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ